ก็เอาละครับก็สวัสดีชมทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับในเซิร์ฟเวอร์ แนว WarZ นะครับ ก็นี้ก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟเวอร์โคซี หรือเปล่า อ่านถูกไหมวะ คงจะอ่าน ถูกมั้ง นะ ก็หลังจากที่ผมหายไป แป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวก็บ้าแล้ว ตั้ง3 สัปดาห์4 สัปดาห์เป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย ก็ ที่หายไปนานนั้นไม่ใช่ว่าอะไรนะมือถือไม่ค่อยดีนะ เป็นอะไรมันไม่รู้นะ บางทีก็ดีบ้างบางทีก็ไม่ดีนะ บางทีก็ชาร์จแบตเข้าบางทีก็ไม่เข้าบ้างเป็นบ้าอะไรไม่รู้ แต่จริงอยากทุบแล้วซื้อใหม่น่าจะดีกว่านะ ก็ อย่าเสียเวลานะไป ดูในเซิร์ฟเลยดีกว่า โอ้ โอ้โอ้ ปั๊บ ในเซิร์ฟก็จะประมาณนี้นะ spawn ก็ อันนี้ก็เป็นอะไรนี่ น่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็ ที่ปั๊มเงินนะครับนี่กดแล้วได้เงินฟรี20 60 50บ้าง ตัวนี้เป็นอะไรวะที่ทิ้งขยะนะ อะไรที่เป็นขยะก็ทิ้งไปนะครับ แค่นี้แหละ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น รับของฟรีนะครับ ก็รับไปรับไปนะครับ แอดเขาเข้ามาละ ก็รับไปทิ้งได้ไหมวะ อยากทิ้งมากๆเลย ทิ้งไม่ได้วะ เสียดายทิ้งไม่ได้ แอดเขาเข้ามาละ มันก็รับของฟรีไปนะ เราก็จะได้เซตประมาณนี้นะของฟรีก็จะเป็นหัวผู้เล่นใหม่ แล้วก็ตัวผู้เล่นใหม่ เป็นเสื้อนะเป็นชุดนะนี่ ชุดจะต่อเทประมาณนี้นะ ส่วนเซตที่ผมใส่นี่เป็น เซต300นะครับ นี่เซตนี่ เดี๋ยว มาแอบเลยตรงนี้นี่เซตนี่300ก็แอดเขาให้มานะครับ ก็แอดเขาก็ให้ยศนี้มาเลย Rainbow Supreme สำหรับคนที่โปรโมทและ100 sub ขึ้นนะครับนี่ก็ online item นะครับ รับไป โอ้โหของเต็มหมดละ อันนี้ก็ online item รับไป รับไป มันก็เหมือนกันหมดไม่ใช่หรอวะ ก็เหมือนกันนั่น อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น เซิร์ฟโคซีขอให้สนุกกับเซิร์ฟเวอร์แนว WarZ ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น เติมหรือเปล่าวะ เซต50เซต90แล้วก็เซต150แล้วก็เซต300ครับ แล้วก็เซิร์ฟนี้ก็จะมีกิจกรรมทุกวันเสาร์นะครับ ข้างบนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะ
2,000 years later.
เมื่อกี้เกิดเรื่องไม่คาดฝันนิดหน่อยนะครับ คือเด้ง เอ้ยงั้นก็ไปต่อเลยนะครับ ก็วาร์ปนะ ไปดูเลย ตรงวาร์ปมีอะไรบ้างอ่ะ ตัวนี้เป็น rank นี่อะไรเนี่ย ยังไม่เปลี่ยนอาวุธอย่าเพิ่ง เล่นนะ คือยังไงไม่ได้เปลี่ยนอาวุธนู ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ ผมไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟ WarZ นะ ทุกทีเล่นแต่เซิร์ฟอาชีวิตอันนี้ก็เป็นฟาร์ม โอ้โห รถ ขับเบาๆไม่ได้เหรอ เสียงดังชิบหายเลย อันนี้ก็เป็นร้านค้า เปล่าว่า market อันนี้ก็เลโก้ เลโก้อะไรคืออะไรวะ ไม่รู้ดิ ไม่ค่อยเข้าใจ นี่ก็โซน PVP นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนก่อนดี ไปฟาร์มดูก่อน ไหนลองไปฟาร์ม แก้บั๊กสักหน่อย แก้บั๊ก พิมพ์ NLM นะ เพื่อแก้บั๊กนะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็คงจะรู้กันหมดแล้วแหละนะ นี่ มันจะมีฟาร์มอยู่ตรงนี้ อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเน็ตผมไม่ดีนะ นี่ไง ก็จะมีไอบี้อยู่นี่ตัวหนึ่ง เอาปืนยิงไม่ตายหรอกนะ อ๋อ ปืนยิงไม่ตายนะ เอาไม่มีกระสุน ที่เห็นแอดเขาวาร์ปไปวาร์ปมานี่คือ เน็ตไม่ดีนะ เน็ตผมนะ เน็ตผมนะ ไม่ใช่ นะ ก็ประมาณนี้นะ หลุม บ๊ายบายนะแอด นะ มาละ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น market นะครับ ร้านค้า ก็เข้าไปเลยกดเข้าไปรออะไรล่ะ ก็เนี่ยแก้บั๊กแบบไม่โหลดแก้บั๊กไป เหมือนเป็นร้านค้าให้ยิงกัน โอ้ เป็นห้างนี่ว่า ให้ยิงกันนะครับ เล็ง เอากระสุน เอาไม่มีกระสุน ชิบหายแล้วเผลอเอากระสุนทิ้ง ไปละ <laughs> ไปแล้ว กระสุนไม่มี เผลอเอากระสุนทิ้ง ช่างมันเถอะ เอาแอดก็ไม่มีกระสุนเนาะ ผมขอด้วยแอด ผมขอด้วย ขอด้วย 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 ผมขอด้วยแอด ขอกระสุนหน่อย ขอกระสุนด้วย กระสุน ไม่มีกระสุน ขอบใจมากครับแอด อ๋อ ยิงได้ละ ไม่มีกระสุน โอ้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  ไหนลองยิงดิ โอ้ โอ้ เอานัดเดียว เอาตายเลยเหรอ โอ้เกิน <laughs> โอ้เกิน โอ้ โอ้ปืนแรงกันนะเนี่ย เอาเรื่องว่ะ อันนี้ โอ้ พับ นี่ปืนอะไรอะ VSS นะ อันนี้ AWP 50 มี DMR ไม่มีกระสุน เหมือนแอดเขาเอาเซตของกดมาวะ สักนัด สักหน่อย สักหน่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ อู้อู้เจ็บ เจ็บ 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 เจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บ ปั๊บปั๊บ อู้เจ็บ เจ็บ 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 ยิงไป โดนไม่โดนหวังผล โดนอยู่ โดนอยู่ โห ปืนนี้มันจะ OP เกินไปแล้วปืนอะ มา ไปต่อดีกว่า ต่อไปเป็นเลโก้ ไหนดูแมปดิ แล้วก็แก้บั๊ก ว้าว เอาเรื่องนะ เอาเรื่อง นี่อะไรเนี่ย รันล่อม สุ่มวาร์ปกดไปเหรอ อ๋อ มาแล้วครับจังหวะนี้ เล่นสักหน่อย เอาแอดไม่ลงมา โอ้แอดมาแล้ว เอาได้หรือเปล่าวะ เอา ยังไงยังไง อู้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห ตายอยู่ตายอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ปืนนี่มันจะ OP เกินไปไหมแอด <laughs> ผมว่ามันเกินไปนะปืนเนี่ยโอ้27เลยอะ นี่โจมตี55มันเกี่ยวกันไหมอะ อันนี้คงไม่นัดเดียวตายมั้ง ขนาดอันนี้นัดเดียวตายถ้าเป็นอันนี้มันขนาดไหนวะเนี่ย จะ OP เกินไปแล้ว <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับสีแดงกับสีน้ำเงินนะ เอ้า โอ้โห เพิ่งรู้นะว่าผมแม่นขนาดนี้เนี่ย ขนาดคนไม่เคยเล่น WarZ นะเนี่ย ทุกทีเล่นแต่เซิร์ฟเอาชีวิตรอดไม่น่าเชื่อเลย ไปต่อไปเลยดีกว่า โซน PVP นะเข้าไปกันเลย ปั๊บ โซน PVP ก็จะประมาณนี้แล้วเนี่ย โอ้โห นี่แอดก็ทำเองหมดเลยแล้วเนี่ย ถ้าเป็นผมเนี่ยผมคงขี้เกียจไปแล้วนะ เพราะว่า ใหญ่ ใหญ่มากๆเลย มีเก็บของเลยดีละ เอาของไปเก็บเดี๋ยวกล่องนี้ต้องใช้ นะเอาไว้ดีกว่า ติดตัวไว้ นะ ก็ ในตัวเราก็จะมีอะไรเนี่ย นี่ก็เป็นยานะครับน้องแกะสีแดง นี่ก็ปั๊มกินเป็นอาหารกระป๋อง ก็กินไป มีอะไรก็กินกินไปนะ แกะแดงงอ แอดเขาไม่มาหรอ เอาแอดเขาไปไหนวะ ไหนลงไปสำรวจสักหน่อยดิ เสียงอะไร เอาเสียงตีนเราเลยวะ เอาเด้งเข้ามาทำไมเนี้ย น่าก็ เดี๋ยว คุ้นๆ เดี๋ยว แมปมันคุ้นๆนะเนี่ย นี่มันโซนฟรีสไตล์ใน Free Fire ไม่ใช่เหรอเนี่ย เดี๋ยว สร้างอย่างเหมือนแอดเขามาเอาเลยเหรอวะใจเย็นใจเย็นแอดใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้โห ตกใจหมด โอ้เฮ้ยเหมือน เฮ้ยเอาเรื่องเหมือน ตัวนี้มาแล้วบั๊กก่อน ตัดไม้ บั๊กเอาตัดได้ด้วยชิบหายละ เอาไม้ใส่ดิ อ๋อ โทษที แต่มันเหมือนจริงนะเนี่ย แมปที่คุ้นเคย ตรงนี้ก็โรงรถ เหมือน เอาเรื่องว่ะ เอาละ อันนี้ศึกตัดสิน ไหนแอดอยู่ไหน สวัสดีครับแอด เอาออกเลยเอา แล้วกู้ศพได้ไหม เอากู้ศพได้ไหมอ่ะ เอาจะพาเขาไปโรงพยาบาลสักหน่อย ไปดีกว่า นะ มาต่อเลยนี่ก็เป็นสุดท้ายละ แรง ให้ไปเล่นกันเอาเองดีกว่านะ ก็ไปเก็บของนะ โซนเก็บของอาจจะมีบั๊กนิดหน่อยแล้วก็แก้บั๊กซะ แก้บั๊กไป แก้บั๊กเสร็จแล้วก็จะมีหุ่นอะไรดูคำสั่ง ล็อกกล่องครับคำเตือนล็อกกล่อง ก่อนเอาของใส่นะ นี่ก็คำสั่งก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ล็อกกล่อง ล็อกแตะที่กล่องแล้วก็จะเป็นการ ล็อกกล่อง นะก็มาอ่านกันเอาเองนะ งั้นผมจะไปหา เอาไว้ก่อนนะของ ผมว่าจะไม่มีใครมาโด้นะ ก็ง่ายๆนะขั้นตอนแรกก็ง่ายๆเลยแค่วางกล่องไว้ปั๊บสัก2อัน ให้ล็อกกล่องก่อนนะครับ ก็ง่ายๆทำตามผมเลยนะสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆนะครับ หรือสำหรับคนที่รู้แล้ว นะ นี่ ไม่ถูกเหรอโอ้เจ๊เดี๋ยวผิดทับกล่องนี่ว่ะ ทับกล่องล็อก เอากูเขียนล็อกผิด ล็อกคอควายไม่ใช่กอไก่ กูจบภาษาไทยจบภาษาไทยกูเรียนภาษาไทยมาทำไมกูไม่รู้วะฮะ ทับกล่อง แล้วก็ล็อก ล็อก แล้วก็บัก แตะที่กล่อง การล็อกเสร็จสิ้นนะครับแล้วเราก็เอาของใส่วางไว้เลย นะ น่าก็จะประมาณนี้แหละนะ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเซิร์ฟ CloundZ นะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ ก็ IP กับพอร์ตอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่จะให้ผมโปรโมทเซิร์ฟนะครับ อยู่ที่เซิร์ฟละ5วอนะครับ แล้วก็ ทักแชทมานะครับ ไม่ต้องมาพิมพ์ในคอมเมนต์นะครับ ต้องทักแชทมาอย่างเดียวนะ ก็แค่นี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายครับ